สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวย ชาแนล นะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางฮานอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ เปิดคลิปก็ลิ้นพันแล้วเนาะพี่น้องจ๋า ก็มาสรุปผลก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางต่อนะคะ ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ว่าที่แอดให้ไปนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ เป็นยังไงบ้างเนาะ สรุปนะคะ หลุดนะคะสำหรับสูตรเม็ดเดียววันนี้นะคะ วิ่งรูดก็ไม่มานะคะ สรุปมาตัวรองนะคะ มาตัวรองนะคะ พี่น้องจ๋ามาศูนย์นะคะ ถ้าท่านรูดศูนย์นะคะ ก็จะได้สองศูนย์นะคะ อ่า แล้วก็จะได้รอบ ได้รอบพิเศษล่างสองศูนย์นะคะ แล้วก็จะได้รอบปกติบนนะคะ หนึ่งเก้านะคะ แล้วก็จะได้รอบ อ่า วี ไอ พี นะคะ ศูนย์ศูนย์ศูนย์นะคะ ได้รอบ วี ไอ พี บนนะคะ ถ้าท่านใดที่หยิบจับไปเป็นแนวทางได้ก็ยินดีด้วยนะคะ แต่วันนี้หลุดนะคะ หงายท้องตึมเลยนะคะพี่น้อง สำหรับสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ของวันที่ ยี่สิบหก นะคะ ตามลุ้นกันต่อนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ วันเอาเปลี่ยนปากกา ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะ สูตรวัดใจเป็นไงบ้าง สูตรวัดใจนะคะ เขาปังนะคะ ช่วงนี้สูตรวัดใจนะคะ แอดบอกว่าในสูตรวัดใจนะคะ แอดบอกว่าห้าสี่ต้องมาอีกนะคะ ก็มาจริงๆเนาะก็ยินดีกับสายวิ่งสายรูดด้วยนะคะ ห้าก็มานะคะ สามวิ่งมารอบให้รอบปกติกับ วี ไอ พี นะคะ ปกติกับ วี ไอ พี นะคะ ก็มานะคะ ตั้งแต่ สี่ห้านะคะ สี่ห้าห้าสี่นะคะ ศูนย์ก็มานะคะ แปดห้าก็มาตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะคะ พี่น้องจ๋าสายวิ่งรูดก็ยินดีด้วยเช่นกันนะคะ สำหรับสูตรวัดใจนะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ดนะคะ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ กับแอดเพียรพารวยนะคะ ฮานอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ จ่อให้สองตัวบนล่างนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ไม่เข้าเมื่อวานเข้าสองเจ็ดรอบ รอบเฉพาะกิจนะคะ เมื่อวานเข้าสองเจ็ดรอบเฉพาะกิจของเมื่อวันที่ยี่สิบห้านะคะ เข้าสองเจ็ดรอบเฉพาะกิจนะคะ จะมาแต่ วิ่งรูดนะคะ ก็มาดีนะคะ สำหรับตัว ตัวรองนะคะ ก็มาดีนะคะ วันที่ยี่สิบหกก็มาตัวรองเช่นกันเนาะ ก็ ให้เพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ เด่นนะคะ วิ่งรูดนะคะ วันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เม็ดเดียวนะคะ แอดให้เด่นหนึ่งนะคะ รองสี่นะคะ แอดจะพาวิ่งรูดหนึ่งนะคะ ท่านใดที่ชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ พี่น้องจ๋า ก็เลือกเอาเฉพาะตัวที่ชอบนะคะ สูตรวัดใจช่วงนี้ปังนะคะ อ่า แอดก็จะพารูดหนึ่งนะคะ เอาหนึ่งศูนย์ก่อนเนาะ แล้วก็หนึ่งหนึ่งนะคะ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดนะคะ แล้วก็หนึ่งเก้านะคะ สำหรับสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ หยิบจับไปแล้วนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ อย่าลืมตัวกลับด้วยเนาะ สำหรับตัวรองนะคะ พี่น้องจ๋าพี่น้องสามารถ เอาไปเป็นแนวทางได้เช่นกันนะคะ พี่น้องจ๋า สองจิตสองใจนะคะ แต่ว่าแอดจะไม่ได้เขียนให้เนาะสำหรับตัวรองนะคะ ก็ให้พี่น้องเอาไปเป็นแนวทางนะคะ เขียนแค่ ตัวเด่นนะคะ ตัวเดียวก็คือหนึ่งเนาะ ตัวรองก็กันไว้นะคะสำหรับผู้ที่ไม่ชื่นชอบตัวเด่นนะคะ ก็สามารถเอาตัวรองไปเป็นแนวทางได้นะคะ อ่าเน้นรอบนะคะ พิเศษนะคะ บวกปกตินะคะ ถ้าตามเจอสูตรแรกแล้วตามเจอรอบแรกแล้วก็หยุดนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับ พี่น้องมีแนวทางที่วางนะคะ ของรอบเฉพาะกิจนะคะ ก็ได้เช่นกันนะคะ พี่น้อง อ่าสำหรับตัวที่ แอดชอบนะคะ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งสองสองหนึ่งนะคะ หนึ่งสองสองหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋าถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ป้องกันการลืมนะคะ อ่าสุดท้ายนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ เฮงเฮงรวยๆนะคะ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ คลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ คลิปนี้จบคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ